รั้งเกิดขึ้นในส่วนของเกาหลีใต้ในส่วนของเกาหลีเหนือก็มีการยิงขีปนาวุธทำการข่มขู่ด้วย สองเหตุการณ์ นะครับในช่วงระหว่างปรากฏการณ์เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงไม่ว่าจะดาวเคียงเดือนและก็ฝนดาวตก ทำให้เกิดการสูญเสียของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ แน่นอนฮะเริ่มต้นที่การต่างประเทศนะการต่างประเทศก็มีหลายเรื่องฮะที่ น่าติดตามเรื่องของการแสดงศักยภาพนะฮะของทางฝั่งเกาหลีเหนือ นะเหตุการณ์ในยูกันดานะครับที่ใหญ่คับฟ้ากันเลยทีเดียว เริ่มต้นนะครับหนาวกันทั้งภูมิภาคนะครับคิมจองอึนก็โวทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกใหม่ ช่วยปราบปรามอารีราชศัตรูนะครับในแปซิฟิก คิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือนะครับระบุว่าระบบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกใหม่ที่ถูกใช้ในการทดสอบ <coughs> จันทร์ ที่หกมกราคมที่ผ่านมาจะช่วยปราบปรามบรรดาอารีราชศัตรูในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ตามรายงานของ เค ซี เอ็น เอ สำนักข่าวกลางของทางฝั่งเกาหลีเหนือ นะครับตอนนี้ก็คือเขิมกันอย่างมากฮะกลุ่มบริกส์นะครับประกาศ ชาติประชากรมากที่สุดอันดับสี่ของโลก <coughs> เข้าเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบอย่างเป็นทางการ อินโดนีเซียนะครับชาติที่มีประชากร มากที่สุดอันดับสี่ของโลกเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มบริก เต็มรูปแบบอย่างเป็นทางการแล้วจากการเปิดเผยของบราซิลประธานหมุนเวียนของกลุ่มในปัจจุบันในวันจันทร์ที่ผ่านมา กลุ่มบริกส์นะครับต่อตั้งเมื่อปี สองพันเก้า โดยบราซิล รัสเซีย อินเดีย และจีน ก่อนที่แอฟริกาใต้จะร่วมอีกสองปีต่อมานะครับแม้เบื้องต้น กลุ่มถูกมองในฐานะแพลตฟอร์มหนึ่งๆเพื่อร่วมลงทุนกันและกันและ รับประกันเสถียรภาพทางการเงินแต่มันค่อยๆพัฒนาสู่ ฟอรัมหนึ่งที่มีวาระต่างๆกว้างขวางกว่าเดิมในนั้นก็รวมถึงประเด็นเรื่องของความมั่นคง นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ขึ้นบัญชี เท็กเซนนะ เป็นบริษัทที่ทำงานช่วยเหลือกองทัพจีน กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาประกาศชื่อ Tencent Holding นะครับบริษัทเทคโนโลยี และโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่ของจีนและผู้ผลิตแบตเตอรี่ แคชนะครับลงใน บัญชีบริษัท ของสหรัฐอเมริกา เชื่อว่าทำงานร่วมกับกองทัพปลดปล่อยประชาชนนะครับนอกจากนี้ เท็กเซนยังเป็นบริษัทแม่ของ WeChat นะครับและบริษัทอื่นที่ถูก สหรัฐอเมริกานะครับขึ้นบัญชีดำพร้อมกันในคราวนี้ นะครับ อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของทรัมป์นะครับ ถึงเวลาได้ทีก็ขยี้แคนาดานะครับรัฐที่ห้าสิบเอ็ดของสหรัฐอเมริกา หลังทรูโดลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาชี้แนะว่าแคนาดาควรมาเป็นนะครับ รัฐที่ห้าสิบเอ็ดของสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการ หลังจัสติน ทรูโดนายกรัฐมนตรีของแคนาดาเตรียมประกาศลาออกจากตำแหน่ง ทรูโดนะครับประกาศลาออกในวันจันทร์ที่หกมกราคมนะครับ อ้างถึงการต่อสู้ภายใต้พรรค คริเบรันนะครับของเขาอย่างไรก็ตามทรูโดยังคงทำหน้าที่รักษาการ นายกรัฐมนตรีไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่นะครับของพรรค ซึ่งจะก้าวมาเป็นผู้นำจนถึงศึกเลือกตั้งทั่วไปรอบใหม่ซึ่งมีการกำหนดจัดขึ้นในช่วงปลายตุลาคม นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของ งานเข้าหมูเด้งฮะปรากฏว่าเจอคู่แข่งใหม่ สวนสัตว์สหรัฐอเมริกาเปิดตัวฮิปโปแคระหน้าตาจิ้มลิ้มเลยทีเดียว มีฮิปโปแคระเกิดขึ้นใหม่ในรัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกาฮิปโปน้อยเพศเมียตัวนี้กลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในทันที ท่ามกลางการคาดหมายว่ามันอาจจะก้าวมาเป็นเจ้าหมูเด้งไทยในเวทีโลกนะครับ ทำไมทรัมป์นะครับเข้าข้างอีลอน มัสก์นะครับเห็นดีเห็นงามออกวีซ่ารับคนงาน เทคนะครับต่างชาติเข้าสหรัฐอเมริกาแม้พวกผู้สนับสนุนของเขาโวยวายทำให้ชาวอเมริกัน ถูกแย่งงานค่าจ้างสูง ระบบการศึกษาสหรัฐอเมริกาที่อยู่ระหว่างการผุพังเสียหายในเวลานี้ไม่สามารถผลิตวิศวกรนะครับ ในจำนวนที่มากเพียงพอเพื่อทำให้อเมริกันกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งได้ นี่เองเป็นผลทำให้โดนัลด์ทรัมป์และอีลอน มัสก์ต่างมีความเห็นว่าสมควรใช้มาตรการออกวีซ่าประเภท เอช วัน บี เปิดทางให้คนงานต่างชาติที่มีความรู้ความสามารถนั้นอพยพเข้ามายังประเทศไทย มาเลเซียและก็สิงคโปร์นะครับแถลงข้อตกลงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับในรัฐยาโฮ รัฐบาลมาเลเซียและสิงคโปร์ประกาศข้อตกลง ด้วยเขตเศรษฐกิจพิเศษในรัฐยะโฮตอบทางตอนใต้ของมาเลเซียเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับโดยมุ่งเน้นสนับสนุนการลงทุนรวมถึงเอื้อในการเคลื่อนย้ายสินค้าและการเดินทางระหว่างผู้คนทั้งสองประเทศให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น นะครับ อีกเหตุการณ์เป็นแผ่นดินไหว ที่เกิดขึ้น หกจุดแปด เมกะจูดนะครับใกล้เมืองศักดิ์สิทธิ์ ในทิเบตนะครับเสียชีวิตอย่างน้อย ห้าสิบสาม รายแรงสะเทือนไกลถึงเนปาลนะครับภูฏาน แล้วก็ อินเดีย เกิดเหตุแผ่นดินไหว หกจุดแปด เมกะจูดเขย่าเชิงเขาหิมาลัยทางตอนเหนือใกล้กับเมืองศักดิ์สิทธิ์ของทิเบต เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย ห้าสิบสาม คนได้รับบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า หกสิบสอง คน ขณะที่แรงสั่นสะเทือนยังทำให้อาคารบ้านเรือนสั่นไหวไกลถึงเนปาล ภูฏานนะครับแล้วก็อินเดียเลยทีเดียว ตำรวจเกาหลีใต้นะครับก็มีการสั่ง สอบสวนหลังเจออีเมลปริศนานะครับจากญี่ปุ่นอ้างรับผิดชอบการทำเครื่องบินเชจูแอร์นะครับ กล้าชีวิตคนไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าตำรวจของเกาหลีใต้ นะครับประกาศสอบสวน ระหว่างประเทศหลังจากมีอีเมลลึกลับอ้างตัวเป็นทนายญี่ปุ่นประกาศอยู่เบื้องหลังการตกของเครื่องบินเชจูแอร์ เมื่อ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปีที่แล้วที่สนามบินบูอันนะครับ ส่งผลทำให้มีคนเสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน Korean Times นะครับของเกาหลีใต้รายงานว่าตำรวจเกาหลีใต้ได้มีการออกแถลงกำลังเดินหน้าทำการสอบสวนระหว่างประเทศ ในคดีการตกของเครื่องบิน Boeing เจ็ด สาม เจ็ด แปดร้อย ของเชจูแอร์ นะครับ Flight เซเว่น ซี ทู ทู วัน ซิก นะครับเส้นทางกรุงเทพมูอันและตะวันตก ขออภัยฮะและเครื่องตกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมสังหารคนในเครื่องบิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนบนเครื่องและมีผู้รอดชีวิตมาได้เพียง สอง คนเท่านั้น นะครับเนปาลนะครับ เรื่องของยูกันดานะครับก็เรียกว่าใหญ่โตมโหฬาร นะครับสำหรับลูกชายนะของประธานาธิบดีที่โพสต์ข้อความลักษณะดังกล่าวซึ่งคุมกำลังทหารอยู่ในปัจจุบันนี้ นะครับเนื่องจากยูกันดาก็มีทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านนะครับความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นทำให้ ทั้งสองฝ่ายเกิดความไม่พอใจกันเกิดขึ้น นะจนเป็นที่มาของลูกชายของประธานาธิบดีซึ่งเป็นทหารเนี่ยก็ออกมาโพสต์ว่าต้องการจะตัดหัว นะฮะผู้นำฝ่ายค้านจนเป็นที่มาของการออกมาแถลงของโฆษกรัฐบาล จัสติน ทรูโดกำลังจะเป็น นายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งฮะซึ่งเป็นผู้นำประเทศแคนาดากำลังจะประกาศลาออกอย่างเป็นทางการ นะครับปัญหาภายในประเทศ แคนาดานะไม่ต่างอะไร นะครับกับประเทศไทยนะที่เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น นะครับแต่อย่างไรก็ตามทรัมป์นะก็ได้ทีฮะ เนื่องจากคนภายในประเทศ แคนาดานั้นก็ อยากต้องการนะครับที่จะให้ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีของประเทศแคนาดา นะครับ ซึ่ง ล่าสุดนะจัสติน ทรูโดก็เตรียมที่จะลาออกอย่างเป็นทางการและยังคงรักษาการนายกรัฐมนตรีต่อไปนะซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ฮะอยู่ได้ไม่นานก็เจ๊ง นะครับก่อนหน้านี้ ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นะก็ลาออก นะครับแล้วก็ถูกบีบให้ออกจากศาลพ้นจากตำแหน่งไป นะครับหลังจากที่มีการประกาศกฎอัยการศึกขึ้นมานะเพื่อต่อสู้กับ ฝ่ายค้านแล้วก็เกิดความขัดแย้งกระจายตัวเป็นวงกว้าง อีกสองคนนะฮะ ที่ปรากฏว่ามีการพ้นจากตำแหน่งทั้งประธานาธิบดีทั้งนายกรัฐมนตรี ในเกาหลีใต้นะครับนอกจากเครื่องบินจะตก นายประธานาธิบดีถูกออกหมายจับไปรอบแรกกำลังจะถูกออกหมายจับรอบสองอีกนะครับ ก็ปรากฏว่านะฮะก็มีเหตุการณ์ร้ายๆหลายครั้งฮะเกิดขึ้นในส่วนของเกาหลีใต้ในส่วนของเกาหลีเหนือก็มีการยิงขีปนาวุธทำการข่มขู่ด้วย สองเหตุการณ์ นะครับในช่วงระหว่างปรากฏการณ์เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงไม่ว่าจะดาวเคียงเดือนและก็ฝนดาวตก ทำให้เกิดการสูญเสียของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของ เราขอบคุณที่รา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระพุทธบิดา ขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน